สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวนี่เป็นทริปสองวันหนึ่งคืนในการ เที่ยว ปราณบุรีหัวหิน ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามรับชมคลิปให้ด้วยนะครับ เดินทางคนเดียว
สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวตอนนี้ผมมาถึงวนอุทยานพระโกษาแล้วนะครับ ก็เป็นส่วนของหาดเขากะโหลกครับ ลมก็แรงพอสมควรเดี๋ยวผมจะพาลงไปเดินดูชายหาดก่อน ที่คนมานั่งพักผ่อนทานอาหาร เดี๋ยวค่อยจะกลับขึ้นข้างบน นะครับ ว่าเห็นมีนกพิราบเต็มเลย นี่ครับล่อง ล่องเขาจุด สวยงามดี ก็ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็กลับเข้ามาเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ พื้นที่เล่นทางนั้นก็เขามีกระดานโต้คลื่น ตามถ้าเกิดตกทะเลทำไง อยากอยากรู้ ระวังก้อนหินหล่นกิ่งไม้หล่นใส่ ก็ ชมบรรยากาศ ชายทะเลตรงเขากะโหลกก่อนนะครับ นะครับจะเป็นประมาณนี้ นักท่องเที่ยวก็ไม่ได้ค่อยขึ้นมาจุดนี้เท่าไหร่ ทางขึ้น ก็จะเป็นประมาณนั้น นี้ก็เป็นชายทะเล อันนี้ก็ ที่ขับรถผ่านมาชายเลียบ ชายทะเลบางแสน ก็ อันนี้ก็คือจุดไฮไลท์หนึ่งของเขากะโหลกคือเขาทะลุตรงนี้ครับมันจะเป็นช่อง เป็นรูอยู่พอดี ก็จะให้ชมบรรยากาศที่ชายหาดเขากะโหลกเนี่ยครับเป็นประมาณนี้ ก็ฝรั่งก็มีเข้ามามั่งแล้วแต่ก็ก็ยังไม่เยอะเพราะว่า มันอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาปูเสื่อกินข้าวอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะเดิน เข้าซอกไปดูเขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นไฮไลท์ของเขากะโหลก ก็คือ ช่องเขาขาดนะฮะ แต่ว่า อืมมันต้นไม้มันขึ้นบังหมดละ เดี๋ยวผมจะดูตรงนี้ นะฮะ มันจะเป็นไฮไลท์หนึ่ง อืม เนี่ย มันเป็นรูช่องเขาขาดที่เขากะโหลก ก็มีเหมือนนักท่องเที่ยวขึ้นมาก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็ เป็นซอกเขาซอกตึก สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเขาบอกตรงนี้ ศักดิ์สิทธิ์ยังไงไม่แน่ใจ สวัสดีครับ <laughs> ก็ อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของเขากะโหลก สำหรับทัศนียภาพก็น่าจะประมาณนี้ <laughs> ถ้ำท้าวโกษาครับตรงนี้ก็บอกถ้ำท้าวโกษา อยู่ทางนี้แหละ แล้วก็ กระบองเพชรก็ขึ้นอยู่ตาม จุดคัดกรองทางออก ก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆถ้ำเขากะโหลกครับว่าเป็นยังไง ครับฝั่งตรงข้ามก็จะมีร้านค้า ร้านขายของ ห้องน้ำสุขารวม ครับ ก็ นี่ก็เป็นขบวน ของช้อปเปอร์ ที่ขึ้นมา นี่ก็ร้านขายของฝากของที่ระลึกประมาณนั้น <laughs> ก็มันเหลืองๆอย่างสีไงไม่รู้ <laughs> ว่าจะซื้ออาหารขึ้นไปนั่งกินข้างบน เขาทำไม่น่ากินเลย สีเหมือนย่างไม่สุกด้วย ก็จุดที่ขึ้นเดินศึกษาธรรมชาติไม่น่าจะค่อยมีคนขึ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะขึ้นไป ขึ้นบนยอดเขาเดินคนเดียวครับลองดู ว่าจะ ขนาดไหนเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดู ทางนี้จะเป็นที่อยู่ของเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วนะครับ ที่จอดรถเขาก็ทำไว้เยอะพอสมควร อันนี้คือวนอุทยาน ท้าวโกษาครับ ที่อำเภอปรานบุรี